เป็นไรอ่ะ <laughs> ลำแบกกลางมาที ยา อาไซซามายามะ อาไซซามายามะ อามุกซอนเตอร์นี่ซามายามกะตอ
ซอนตา
อามุกซอนเตอร์นี่ซามายามกะตอ อาไม อาลา ซอนนี่ซามายามกะตอ เป็นอะไร ฮัลโหล เป็นอะไร ยะลา ห้าวด้วยสิแม่ แหม ฮัลโหล <coughs> ฮัลโหล
อุยกสวรรค์
ใช่ไปเหยาะมาฮะ ฮัลโหล เหงา วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2021 เนี่ย รู้จักใช่ไหม แป้งเด็กแคร์ แคร์คุณที่สุด แคร์คุณที่สุด แต่ไม่แคร์อีสอนน่ะ ไม่แคร์อีสอนน่ะ ไม่แคร์อีสอนน่ะ เออ โปะแป้ง โปะแป้งไปเลย นะ อะไรนะ ไม่เข้าใจเลย กำลังพูดว่าอะไร ฮะ ดูตาโตๆ ดิ ดูตา <laughs> ตาโตๆ ดิ ดูตาโตๆ ดิ อ้าว ไอ้จุ๊บแล้วเลย ไอ้จุ๊บ โปะ โปะแป้ง โปะแป้ง <laughs> หน้ามึงใหญ่จังวะ ฮะ หน้ามึงเข้ากล้องใหญ่จังเลยอะ เดี๋ยวดิ เต็มหน้าเลย อาเจเลเบเล อาเจเบเลเบเล กุ๊กกุ๊กกุ๊ก อะกุ๊ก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  อะไรนะ พูดว่าอะไร ไม่ได้ยินเลย อะไร